สวัสดีค่ะ ครูแมวสาครสุรดิตราชตะค่ะ วันนี้ครูแมวนะคะ มีอีกหนึ่งงานก็คืองานสร้างบ้านขาย สร้างบ้านให้อบอุ่น ร่มเย็นเป็นสุขทำเลที่ยอดเยี่ยมนะคะ พาทุกท่านมาชมค่ะทำเลที่นี่นะคะ บ้านเพียงแค่ 6 หลังสังคมอบอุ่น ไม่ต้องเสียค่าสาธารณูปโภคนะคะ ตลอดชั่วชีวิตเลยล่ะค่ะ และสิ่งสำคัญคือใกล้จุดพักรถนะคะ ทางด่วนมอเตอร์เวย์บางเลนบางใหญ่นะคะ ยังใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์บางเลนบางใหญ่ และยังอยู่ด้านหลังของเซ็นทรัลศาลายานะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย ใกล้มหาวิทยาลัย2แห่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆ ยังใกล้นะคะ จุดอีกหลายๆ จุดโดยเฉพาะถนนเส้นลานตากฟ้านะคะ โอ้ด้านหลังตรงนี้คือแหล่งเจริญใกล้กรุงเทพมหานครมากที่สุดแล้วค่ะ ไปชมโครงการกันค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้ที่สวยมากๆเลยอยู่ริมถนนนี้นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับถนนใหญ่อะเพียงแค่ 500 เมตร ถนนใหญ่ก็คือถนนลานตากฟ้านะคะ ถนนที่แปลงของเราเป็นที่แปลงที่สวยมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นที่แปลงที่เรียกได้ว่าเป็นแปลงหัวมุมนะคะ ใครที่เข้ามาไม่ลึกจนเกินไป อีกทั้งนะคะ นอกจากจะไม่ลึกจนเกินไปแล้วสาธารณูปโภคยังครบถ้วนอีกด้วยนะคะ แปลงนี้6หลังเรานะคะจะทำถนนเพื่อเข้าไปยังโครงการเนี่ยนะคะ ถนนของเราที่เข้าไปยังโครงการเนี่ยเราจะยกให้เป็นสาธารณประโยชน์ถึง 6 เมตรโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆ ตอนนี้เราตีผังนะคะ6หลังนี้นะคะ มีคนจองไปบางส่วนแล้ว แต่จะบอกว่าบ้านที่อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะ คุณสามารถอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขได้นะปัจจุบันนี้ และคุณสามารถจะซื้ออนาคตให้กับลูกหลานของคุณได้อีกด้วย วันนี้ราคาเท่านี้เพียงแค่หลังละ 2.39 ล้านเท่านั้น และอนาคตมันจะเป็นเท่าไหร่เราไม่รู้ เรารู้แต่ว่าวันนี้คุณคุ้มแล้ว และคุณสามารถอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขณบ้านสวนสารินนะคะของครูแมวค่ะ